สวัสดีค่ะ ไจ๋ซีร่าค่ะ วันนี้ก็มาในลุคหมูทองต้อนรับตรุษจีนนี้ค่ะ ซึ่งลุคหมูทองเนี่ยก็คือจะเป็นหนึ่งในลุคของคอนเซปต์โง่แซนะคะ ซึ่งโง่แซเนี่ยก็ประกอบไปด้วยเนื้อมงคลห้าอย่างนะคะ ก็จะมีเป็ด ปลา ไก่ กุ้ง หมู ซึ่ง project นี้เนี่ยก็ได้รับสนับสนุนโดย Run Cosmetic นะคะ โดยประกอบไปด้วยรองพื้น แป้ง แล้วก็ครีมจากทานั่นเองค่ะ ความท้าทายของงานนี้นะคะ ก็คือว่า ห้า ลุคเนี่ยจะต้องมีความแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องใช้รองพื้นที่แบบว่ามันเนียนจริงๆ แล้วก็รวมไปถึงการที่แบบว่าเช็ดล้างออกง่ายด้วย ซึ่งใครที่เคยดูไจ๋แต่งหน้าบ่อยๆเนี่ยก็จะรู้ว่าไจ๋เป็นคนที่ใช้แป้งรันแล้วก็รองพื้นของรันเนี่ยบ่อยมากๆ และทั้งห้าลุคเนี่ยก็ต้องเอาสิ่งของที่สื่อถึงความเป็นมงคลเอามาเป็นเครื่องประดับ ซึ่งไจ๋เนี่ยก็ได้เลือกสีที่มันคอนทราสต์กับสีแดง และยังรวมไปถึงแบบว่าเครื่องประดับต่างๆที่สื่อถึงความเป็นมงคลมีประกอบไปด้วยสีทองเป็นหลัก ซึ่งจะแตกต่างจากงานต่างๆที่ไจ๋เคยทำมาทั้งหมดเลย ยังไงก็อย่าลืมติดตามไจ๋ด้วยนะคะว่าจะมีผลงานใหม่ๆออกมาเมื่อไหร่นะคะกับทาง Run Cosmetic และก็ทาง Clean Tar ค่ะ